น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจของทางบอสนกพงศกร
ค่ะ
และไม่คิดว่าอาอายสกุณพรจะทำสิ่งนี้ค่ะทุกคน
ค่ะ
มือขึ้น เป็นมือเปิดฤดูกาลเป็นมือที่ปลดปล่อยทุกอย่าง
ค่ะ
อืมแม่นบ่ยายสิทธิ์
แมนค่ะ
อืมเพราะว่าสำหรับบอสนกบอสนุช่วงนี้บ่ได้หลับบ่ได้นอน
ค่ะ ถือว่าแบบทุ่มแรงกายแรงใจแรงสมองมากๆค่ะสำหรับงานนี้สำหรับบอสทั้งสองคนเนาะถึงแม้ว่าเพิ่นสิเป็นผู้แบบเหนื่อยน้อยกว่าน้องๆ
ค่ะ
แต่เป็นคนที่เปลืองสมองมากๆนั่นก็คือบอสทั้งสองคนค่ะ
บอสค่ะ เพิ่นก็เคยโพสต์อยู่ว่า ถึงอ้ายสิเหนื่อยหน่อยกว่าอ้ายได้ซ้อมน้อยกว่า แต่ว่าก็ยังนั่งเฝ้าจนว่าน้องๆซ้อมเสร็จตีสามตีสี่
ค่ะ ค่ะ
พี่ลางมื้อจนว่าสอดแจ้งโตโตรุ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็มาโพสต์แล้วก็ฮู้ว่าเหนื่อยฮู้ว่าหยังเพิ่นก็โพสต์หลายอยู่เดะช่วงหนึ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ย แทบจะไม่ได้นอน และบอสบอกว่าบอสได้นอนแค่วันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง
อืม
เพื่อที่จะรังสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้เรานี่แหละ วันที่สี่ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าสมกับเพิ่นให้อ่าตั้งใจ
ตั้งใจ อืม แล้วน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจแห่งความเหมือนกับว่าถูกปลดปล่อยน่ะเหมือนกับว่าสิ่งที่เฮาตั้งใจมาได้ได้ปล่อยออกไปน่ะสาวเนยข้อยเข้าใจความรู้สึกที่ข้อยข้อยยังขนคิงลุกเลยเออได้ได้น้ำตาน่ะน้ำตามันออกอา
อ่า ใช่คือ ปลดปล่อยแล้วคือมันออกมาดีทุกอย่าง
ค่ะ
โดยความที่บอสน่ะเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยมากๆค่ะทุกคน
ค่ะ
เป็นผู้บริหารอายุน้อย เป็นวงที่เพิ่งเปิดมาได้แค่ห้าปี
ค่ะ
เพิ่นต้องเฮ็ดหลายๆอย่างปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นจากปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้ดีกว่าปีที่แล้ว นี่คือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาเพื่อที่จะแข่งขันกับใครทั้งนั้น
แม่น
ถึงแม้นว่าเวทีหรือว่าอิหยังเพิ่นสิบ่ได้เวอร์วังอลังการเพิ่นว่าดอกเพิ่นว่าประมาณนี้
อ่าเพิ่นว่า
อา
เพิ่นว่านั่นเวทีเพิ่นเนี่ย
อืม
เวทีนกอาจจะเชย แต่ว่านกก็มักในสิ่งที่มันเป็น
อา
เพราะว่าบอส่น่ะคงความเป็นหมอลำหมู่
ใช ค่ะ
โดยการที่เอาธงมาปัก
ค่ะ
การโชว์ป้ายสปอนเซอร์แล้วก็จอ
อา
แอล อี ดี แค่จอเดียวจั่งซี้
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ
อ่า
แต่ความที่ออกมาคือเป็นอิหยังที่ออกมาได้สวยงามมากๆสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ขอย้อนจักหน่อยสาวเนยสิ่งที่ข้อยประทับใจแรง
ค่ะ
คือโชว์วัฒนธรรมบ้านเชียง
คือ
โอ้โฮ สาวเนย
ไม่คาดคิดแล้วบ่คิดเลยพี่น้องสำหรับหมอลำเนาะ
อืม ค่ะ
ก็สิมีน้อยมากๆที่จะเอาโชว์แบบของบ้านเจ้าของที่แบบวัฒนธรรมแบบกว่า ห้าพัน ปีที่แล้วมาโช่ว์แล้วโชว์ด้วยบอสเอง
ใช บอสเองเป็นคนแบบเปิดโลงเลย อ่าเปิดชูโรงเลยแหละ
อ่า
แล้วก็ออกมาได้ดีมากๆสาวเนย
อ่า ทำถึงมากๆแล้วคนก็
เออข้อยขนลุกมากเลยสำหรับโชว์นี้
แม่นคนมาคอมเมนต์แล้วก็มาโพสต์หลายว่า เป็นโชว์ที่เหมือนเราได้ย้อนกลับไปในปีนั้นจริง
อา แล้วสีสีผ้าที่เพิ่น อ่าสวมใส่อะพี่น้องแล้วก็เป็น
ๆแม่นค่ะ
โอ้ข้อยขนลุกออกมาจริงๆ
แสงสีเสียงทุกอย่างเอาง่ายๆซะมันคือดีมากๆ
จริง ๆ ค่ะ สวยมาก
สมกับที่เพิ่นนี่แหละ ปล่อยน้ำตาออกมาในเมื่อคืนพี่น้องสิเอารูปให้เบิ่งก็มีแบบ
ค่ะ
เอฟ ซี หลายๆท่านแคปลงบ้านหักแตกเลยสำหรับมื้อเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
คือบอสน่ะ บอสร้องไห้ ทุกคนคือ
ร้องหนักด้วย
อ่า ด้วยความแบบ
ภาคปลื้มมันละเออเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าน้ำตาแห่งความ
ปลื้มใจภาคภูมิใจ ใช่
ปิติภาคภูมิใจ
น้ำตาแห่งความปิติภาคภูมิใจ
อ่าแต่
นี่คือบอสแบบ
อืม สุดยอด แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยายสิทธิ์จะพูดถึง
ค่ะ
คือบ่บอกถึงบ่ได้นั่นก็คือลูกสาวอันเป็นสุดที่รักนำกระดาษเช็ดชูไปซับน้ำตาให้พอสาวเนยจะเห็นบ่
อืม เห็นค่ะ
นั่นละเป็นอีหยังที่แบบ
ก็คือ คนตัดลงหลายมากๆแล้ว
เออคนตัดลงหลาย
ตื่นเช้ามาก็ตกใจนะคะว่า
อ่า เพิ่นไห้เพิ่นเป็นหยังประมาณนี้พี่น้อง
อ่า แม่น
แต่ที่จริงแล้วเพิ่นก็คือหลั่งน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจออกมานั่นเองคือสิ่งที่ทุ่มแรงกายแรงใจน่ะ ได้ถือปลดปล่อยออกมาในมือนั่นคือแบบซวงนั่นแม่สาวเนย
ส่วง
เออซวง <laughs> วางสันซะค่ะ
แม่นเขาเอิ้นว่าคนส่วง ยกภูเขาจะโอแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือเข้าใจผู้บริหารนะ ว่า อุ้ย สิออกมาดีบ่
อืม ค่ะ
ฉากข้อยสิเป็นจั่งใด ไฟสิขัดข้องบ่
ค่ะ
ดนตรีขัดข้องบ่ โอ้ย คิดไปเรื่อยเดะพี่น้อง
ค่ะ แต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งภาพที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรที่เพิ่นซับน้ำตาให้พอเป็นอีหยังที่น่ารักเบิ่งดูพี่น้อง
อืม ใช่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง คิดได้จั่งใดแบบเด็กน้อยเนาะยก
อืมเด็กน้อย อืม ยกกระดาษ
ยกกระดาษขึ้นมาแล้วก็เช็ดให้พ่อ เพราะว่ารู้ว่าพ่อแบบ
อืม
จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง
น้ำตาไหล
เนี่ย
นี่ นี่แหละ ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่หลากหลายคนตั้งตารอเด้
ใช
อยากเห็นได้โมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์แม้กระทั่งโมเมนต์อย่างนี้ก็อยากเห็นพี่น้องเป็นอีหยังที่ใสซื่อของเด็กคนหนึ่งที่ที่แบบมันบ่มีผู้ใดได้บอกดอกสาวเนยในในในอารมณ์นั้นอ่าในอารมณ์นั้นแม่นบ่อ่า
่ แม่น บ่มีไผมาบอกดอกแต่ว่า
แต่
คือน้องคิดเอง
ใช
บ่ว่าสิอิหยังน้องก็คิด
่
น้องก็เห็นพ่อ มื้อคืนนี่ถือว่าอ้ายนี่เปลี่ยนชุดหลายชุดมากมาก
ใช่
แล้วแต่ละชุดมีแต่ชุดอลังการ แล้วก็
สม
บอสก็อลังการ
สมฐานะลูกสาวเจ้าของวงอีหลีเด้สะ
แม่นค่ะ
เออ เป็นอีหยังที่สมเกียรติสมยศอีหลีสำหรับน้องอาอายแล้วเป็นอีหยังที่ออกมาได้ดีมากๆแต่ละชุดของน้องเนาะสาวเนยเนาะ
แม่น มื้อคืนก็มีการแบบลงมาเวทีมาพบปะ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ข้างล่างเวที
เออ ยายสิทธิ์ก็เห็นพอเพิ่นอุ้มจะเห็นบ่
ค่ะ อุ้มอีหล่าน้อย
เอออุ้มอีหลาน้อยลงมาเพื่อที่จะให้ใกล้ชิดกับแม่แม่แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ข้างอยู่ข้างล่างอ่ะพี่น้องพอเพิ่นลงมาแล้วก็มาอุ้มลูกลงเวทีคือมี
ใช่ เออแบบ
ภาพหลายๆภาพที่ประทับใจมากๆสาวเนย
อ่า มื้อคืนถือว่าเป็น
เป็นอะไรที่ประทับใจเนี่ยโชว์บ้านเชียงเนี่ยยายสิทธิ์ชอบมาก
ถือว่าเรารอคอยมา เรารอคอยมาก็ถือว่าอ่า
สามเดือน
เป็นอิหยังที่สมการรอคอย
ใช
แล้วก็โช่ว์ โชว์นี่ถือว่าเป็นโชว์ที่เซอร์ไพรส์มากมากสำหรับบอส
อืม มันมีหลากหลายโชว์
อืม
แล้วก็โชว์เปิดโตของหัวหน้าผู้นำองค์กรอีกบอสนกพงศกรที่เพิ่นออกมาโชว์โชว์เพลงน่ะ เป็นอีหยังที่ว้าวมากๆอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
คือแบบบ่เห็นให้ผิดหวังอีหลีสำหรับเสียงวิหก
ไม่มีผิดหวัง
อืม
คือเว้าตรงๆ เพราะว่ามื้อวานเนี่ยได้เว้าคลิปเพิ่นอยู่
ค่ะ
คือทางพ่อเอะบอสบอยเขามาให้กำลังใจว่าเพิ่นแบบว่า เอ้ย ฉากเวทีผมมันเชยนู่นนี่ เพราะว่า
อืม
ปีนี้บอกตรงๆว่าหมอลำเนี่ยกินกันบ่ลง แต่ละคณะนี่เดี๋ยวก็จอ แอล อี ดี แล้วก็ฉากจั่งซี้
อืม ใช่
เออ แต่ว่าสำหรับฉากนกพงศกรเนี่ย แสงสีเสียงเพิ่นก็ยังอลังการคือเก่าเดะ
แมนค่ะ ไฟนี่โอ้โหเน้นสีแบบสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง
แมน ถือว่าเออ
ผู้ใดได้เห็นกับตาแห่งสิคักเนาะสาวเนย
อลังการค่ะพี่น้องเราก็อยากไปเบิ่งกับตาอยู่อยู่ไกลโพดเนาะ
อืม อยู่ไกลไปบ่ถึง
เออ ไปบ่ถึงด้วยความที่ว่า
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนั่นก็คือฟ้าเปิดมากสาวเนยไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยทำให้แฟนคลับ
ค่ะ แม่นค่ะ
เอฟ ซี หกโมงเช้าเตยล่าคนยังเต็มหน้าฮ้านสาวเนย
คนหลายอีหลีเมื่อคืนเห็นบอสนุออกมาโพสต์อยู่
สังกะสีแตกคอยสิบอกให้
อ่า บอสนุออกมาโพสต์ขอบคุณกำลังใจขอบคุณแบบน้ำตาไหลในหม้องนี้นำแหละว่า
อืม อืม
ซาบซึ้งหลายๆอย่างซาบซาบซึ้งว่าแบบมีคนมาฮักมาแพงเราปานนี้
ค่ะ
ซาบซึ้งว่าโชว์เราออกมาโดยดีแล้วเข้าใจหลายๆอย่างในน้ำตา น้ำตาหยดนั้นคือมันบอกหลายๆอย่างมากๆของทางบอสนกพงศกร
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะนั่นล่ะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เฮาอยากจะเว้าถึงคือบอสนุคนที่อยู่คือบ่บอกถึงบ่ได้เด้บอสนุนี่ก็
อ่า แม่นค่ะ
ก็อีกคือเป็นเป็นแรงคนที่อยู่เบื้องหลังที่แบบสุดยอดมากๆคนที่อยู่เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กับบอสนกพงศกรมาบ่ว่าสิทุกข์หรือสุขอยู่นำกันมาตลอดเพิ่นบ่เคยทิ้งกันเพิ่นยังได้ออกมาแบบว่าชมบอสนกพงศกรว่าสู้มามากคักสู่มาสู่มาคักมาแน่น่ะล่ะ
แม่น สู้
เออสู่มาคักมาแน่จนว่ามีมื้อนี้ถือว่าสุดยอดอีหลีเพิ่นได้ย่องลูกเพิ่นอยู่
ก็พู้นแหล้วตั้งแต่แดนเซอร์มาจนว่า
อืม คอนวอยก่อนนะ
อ่า คอนวอยแดนเซอร์ขึ้นมาจั่งซี้พี่น้องไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนได้คำว่าผู้บริหารวงเนี่ย
เออ แม่นค่ะ เป็นผู้บริหาร
อะ เข้าปีที่ห้าแล้ว
อืม สุดยอด
ที่ห้าแล้วพี่น้องปีนี้เนาะ ถือว่าสุดยอดมากมาก
แล้วขนาดพอเอะยังออกมาชมเนาะว่าพงศกรเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียรมีความขยันแล้วก็เป็นมีไหวพริบปัญญาที่เฉียบแหลม
ชม ค่ะ
อืมเพิ่นออกมาชมมือไหวคู่ยังสิยังจำคำสอนของพ่อเอกได้ว่าบอสนกพงศกรนี่อยากให้ลูกๆได้องค์กรในเสียงวิหกเนี่ยให้เอาตัวอย่างอย่างบอสนกพงศกรเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อืมนี่คือคำสอนของพ่อเอกค่ะ
อืม นั่นแหละเราก็มาเว้านี่แหละ
อืม
โมเมนต์น่ารักๆของน้องอาย สกุณาภรณ์ที่ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ให้พ่อจ๋า
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจของทางบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ